สวัสดีจ้า ชีวิตคนเฮามันก็มีอยู่แค่นี้แหละจ้า มีความทุกข์และก็มีความสุขจ้ะ มื้อนี้จิ๋วอยู่ในวัดพระเจ้าใหญ่ผือบังจ้ะ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่ในอำเภอเมืองบ้านไผ่เนาะจ้ะ กะสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่คนนิยมมา ในช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟนี่แฮ่งหลายจ้ะ แต่มื้อนี้ค่อนข้างเงียบจ้ะ อาจสิมีจิ๋วคนเดียวก็เป็นไปได้ ได้เข้าวัดแล้วก็อย่าลืมเติมบุญเสริมบารมีให้แก่ตัวเองนะจ้า สำหรับจิ๋ว จิ๋วก็เกิดวันศุกร์ จิ๋วก็ขอเติมบุญเติมบารมีของจิ๋วบ้างนะจ้า เติมแล้วสิได้ร่ำรวยโชคดีมีสุขนะจ้า นี่ก็สิเป็นภาพวาดฝาผนังนะจ้า เหลียวเบิ่งแล้วก็งามตาเนาะ เบิ่งเหมือนว่าสิมีเพื่อนๆออกมาต้อนรับเนาะจ้ะ แต่จริงๆแล้วน้องบ่ได้เห่าจิ๋วจ้ะ น้องเห่าเพิ่น <laughs> แต่จิ๋วก็ย้าน จิ๋วเป็นคนย้านหมาจ้ะ <laughs> นี่ก็สิเป็นพระประจำวันเกิดเนาะจ้า วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์พู้นล่ะจ้ะ มีทุกวันเนาะ คันบ่มีก็ลำเอียงกันล่ะเนาะจ้ะเนาะ เงียบสงัดจ้า บ่มีคน มีแต่หนูจิ๋วคนเดียวจ้า ตั้งใจว่าสิมาให้อาหารปลา อาหารนก ปกติแล้วจะมีคนขายอาหารอยู่นี่จ้ะ แต่ตอนนี้เพิ่นเป็นเครื่องหยอดเหรียญเนาะจ้ะ บาดทีนี้มีแต่ใบ ปลากับนกบ่ได้กินซ้ำจ้ะ ขอโทษ นั่งขอโทษอยู่ในใจจ้ะ เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อลุนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาให้เขาใหม่ เทื่อหลังสงสัยต้องพกเหรียญไปนำหลายๆ เนาะจ้ะ เสร็จกิจแล้ว สำบายใจแล้วจ้ะ ตามด้วยปากท้อง กำลังเดินทางไปเมืองพลจ้ะ นี่ก็สิเป็นคาเฟ่ที่มานั่งแบบชิลๆ ได้จ้ะ อยู่เมืองพล เผื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามากินอาหารกะสิเป็นบ้านยายค่าเฟ่เนาะจ้ะ อยู่นี่จิ๋วกะสิแนะนำเป็นพิซซ่าเตาถ่านเนาะจ้ะ รสชาติดีจ้ะ บรรยากาศก็ได้ กาแฟกะแซ่บ นี่ก็สิเป็นพิซซ่าฮาวายเอียน เพิ่มชีสจ้ะ ตอนหิวนี่สั่งมาหลายหลายจ้ะ แล้วก็ทะเลลวกจิ้มจ้ะ ทะเลลวกจิ้ม มานั่งกินคนเดียว ก็สิมีข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดหมู แล้วก็ยำจ้ะ ยำหมูยอ พิซซ่าฮ้อนๆ จ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ พิซซ่าอยู่นี่ ตรงนี้เพิ่นเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ใหม่จ้ะ กำลังขยายกิจการแบบใหญ่ ใหญ่กว่าเก่านะจ้ะ ต่อไปก็สิมีทั้งสวนน้ำ มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ ส่วนมากก็สิเป็นวัยรุ่น รุ่นน้อย รุ่นใหญ่มาเบิดจ้ะ วิวเขาได้จ้า